โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อ๋อตายตายไปแล้ว
อ่าตายแล้ว
โอเคอ่ะ วันนี้นะครับกลับมาอีกครั้ง อี พี กันที่เท่าไหร่เนี่ย
อี พี ที่หกแล้ว
เฮ้ยหก อี พี แล้วเหรอ
ใช่แล้ว
โอเคนะครับโอเควันนี้ก็ เราจะทำการเคลื่อนย้ายถิ่นฐานกันแล้วนะ เพราะว่าบ้านหลังนี้มัน <laughs> มรสุมเหลือเกินนะครับทำเลไม่ค่อยน่าอยู่ใช่ไหม
ถูกต้องเลย
แล้วเราก็ได้ไปสำรวจพื้นที่กันมาแล้วนะครับช่วงนอกรอบของเรานะนะไปสำรวจดูก็เจอพื้นที่มากมายนะ แล้วก็น่าย้ายไปอยู่เดี๋ยววันนี้เราจะย้ายไปอยู่กัน
ใช่แล้วเพราะว่าตอนนี้หลังบ้านเราก็มีน้องไฮด้าของ part ที่แล้วเลี้ยง
<laughs> ใช่ เรา
ดังนั้นเราควรจะรีบย้ายด้วยแหละ
เอาเอา
อ๋อ
เอา
<laughs>
<laughs> อะไรวะ วันดีๆอย่างนี้ ให้ตายเลย ไอ้ถ้า
บายบายนะบ้านนี่ไงเขากำลังจะให้เราโบกมือลาไอ้บ้านถุงเท้าไง
บรรยากาศโศกเศร้าบ้านถุงเท้าเฮ้ยเราอาจจะไปนอนแล้วฝนอาจจะหายตกนะเราไปนอนดีกว่า ผมรู้สึกคุ้นๆว่ามันจะทำได้ โอเควันนี้นะครับผมได้ทำการลง mod เพิ่มเข้าไปด้วยนะก็จะมีทั้งหมดสี่ mod ด้วยกันเนี่ยว่า เป็น mod ที่ทำให้พวกเรานั้นเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับอ่าแล้วก็ทำอะไรได้ง่ายขึ้นนั่นแหละนะ ก็จะมี mod ตัวแรกก็จะเป็น mod dodge นะฮะเป็นเหมือนกับพุ่งหลบอะไรเงี้ยอ่าออฟลองโชว์สิ
นี่ไง
เห็นไหม อ่าเห็นไหมซึ่ง mod เนี่ย ใน mod ตัวนี้นะครับอาการใช้งานของมันง่ายคุณผู้ชมเห็นหลอดเอ่อสีฟ้าตรงตรงเอ่อตรงหลอดอาหารของเราไหม ซึ่งไอหลอดตัวนี้นะ มันจะมีเอ่อสีฟ้าๆขึ้นมาเห็นไหมถ้าเราใส่ชุดเกราะอยู่เนี่ย เอ่อเราจะตัวเรามันจะหนักซึ่งมันจะทำให้เราดอทได้แค่สี่ที เห็นไหม ออฟลองใช้ดูต่อเนื่องได้แค่สี่ทีแต่ถ้าเกิดว่าเราถอดชุดเกราะออกเนี่ย น้ำหนักของเรามันจะหายไป ลองถอดดูทั้งหมดเลย
เราก็จะมี
มีการใช้
ความสามารถในการดอสมากขึ้น
ใช่ดอสได้แบบเต็มหลอดนะเราสามารถทำได้เรื่อยๆเลยเห็นไหมกดด้วยการกด alternate สองทีนะ เห็นไหม อ่า ประมาณนี้
เออ
เอาละอย่าอย่าอย่า
Oh no
อย่ามายุ่ง
อย่าอย่าไปทางนั้นโอเคใส่เกราะคืนใส่เกราะคืนนะ ซึ่ง mod ตัวนี้ก็เอาไปใช้ในการหลบมันเองหลบหลีกยามจำเป็น นะฮะ โอเคต่อไปเนี่ยออฟเราผมได้ลงไอ้เจ้า mod การแบกของมาด้วยนะรู้ไหม
อ่า ทำไงครับ
อันนี้ดูดูดูนะ นี่ไง อุ้มกล่องได้ด้วยอ่าก็สามารถเคลื่อนย้ายของได้ง่ายขึ้นนะครับเห็นไหม นี่นะครับแล้วก็วางคืนที่เดิมได้ซึ่งไอ้ mod ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นมันไม่ใช่แค่การเคลื่อนย้ายกล่องนะแต่มันสามารถอุ้มสัตว์ได้ด้วยนะ
อ่าเผื่อเราสนใจในสัตว์ตัวนั้นเราก็อุ้มมาได้เลย
เราเราจะได้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ในการลากมันเราเจอปุ๊บเราก็อุ้มได้เลย skeleton ตัวนั้นไม่รู้จะอุ้มได้หรือเปล่าแต่เราจะปล่อยไปแล้วกันนะ
เราอุ้มไฮด้าดูไหม
<laughs> พูดอะไร
<laughs>
แล้วก็จะเป็น mod ดู item นะ มันไม่ใช่ mod โกงนะครับ ตรงนี้เป็น mod สำหรับการดูวิธีการ craft ของนั่นเองนะ ว่าเรา
ไอเทมนี้ทำยังไง
ใช่อย่างการที่เราจะ craft กระจก สมมติจะ craft กระจกแบนอันนี้นะครับ เห็นไหมมันก็จะโชว์ตรงนี้ว่าใช้อะไรบ้างในการ craft นั่นเองนะ
เฮ้ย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 มอสมอสเพื่อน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 
ซึ่ง ทำให้พวกเรานั้นทำได้ฮะ
Hello there. That's a lot of damage.
เฮ้ย
ฮะ
แหมดาราประจำช่อง
ดาราต้องมีจริงๆเนี่ยสมมติแล้วที่เป็นมาสคอตของเราอะนะ
อยู่ที่ไอคอนของช่องเลยนะ
อ่า ก็ mod ที่เราลงไปก็มีแค่นี้แหละนะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเซอร์ไพรส์นะ ซึ่งบอกเลยไหม หรือว่าจะเก็บไปเป็นเซอร์ไพรส์
เฮ้ยเป็นเซอร์ไพรส์โด
โอเคว่าเดี๋ยวรอเรา
mod นี้เราแอบแอบซุ่มกันมา
อ่าโอเค ซึ่ง mod นี้เราจะไม่บอกคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวรอติดตามไปนั่นเองนะ งั้นเราลุยกันแล้วนะ ตรงนี้ก็ขนนี่ก่อนอื่นก็ต้องแหลกไง เผาเสร็จหมดแล้วนะครับคุณผู้ชม จากใน part ที่แล้วที่แนะนำไอ้เครื่องนี้ไปนะ ไอ้เครื่องนี้เอาไว้ตรงนี้ไหม เราไม่ต้องเอาไป เพราะว่าเป็นอารยธรรมของเรา
ไม่ต้องหรอก
ผมจะเอาเหล็กมาให้หมดเลย เอาถ่านมาให้หมดเลยนะอ๊อฟ
อืม
เราจะเอาแร่ที่จำเป็นไปนะ แล้วก็พวกไม้พวกอะไรพวกเนี้ย การที่เราอยู่โซนตรงนี้มันไม่ค่อยน่าอยู่นะครับ เพราะว่ามันทำทำอ่าอะไรนะ เขาเรียกว่าทำมาหากินยาก
อ่าแล้วก็การใช้ชีวิตมันลำบากมากเพราะว่าสิงสาราสัตว์แล้วก็อ่าเอาเรียกว่าสิงสาราสัตว์เนี่ยมันมีน้อยจนเกินไปนะ
แถวนี้ ใช่ ใช่แล้วล่ะ
แถวนี้มันมีแต่อ่าอ่าเพื่อนเพื่อนสุด love เต็มไปหมดเลย
ใช่ เออโหโหของเยอะมากเลย ออฟขึ้นมาขนหน่อยก็ดีนะ
ได้เลยดังนั้นเนี่ยการย้ายถิ่นฐานก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวเลือกหนึ่งนะ
ใช่แล้วแหละ
สำหรับ สำหรับการที่เราจะหาถิ่นฐานอยู่แล้วก็หาที่ใกล้หมู่บ้าน เอ บี ซี ไง
อ่า
นี่แหละคือจุดประสงค์หลักนะครับเพราะว่าเราต้องการจะเทรดของนี่เอง
ใช่ แล้วก็มีเราลง mod เกี่ยวกับ เอ็น พี ซี ไปด้วยนะ เดี๋ยวจะไปแนะนำกันที่นั่นนะ
อ่า
ว่ามันคือ mod อะไร โอเค โอเค เราต้องรีบเดินทางเนาะ เพราะว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองนะ
อ่าไปลุยเลย
เอ่อ เรามุ่งหน้าไปทางทิศ ทิศ เอ่อ ทิศใต้ไหม
ทิศเหนือเอ้ย
เป็นทิศเหนือ ที่เหนือมาข้างหลังเรานะ
พิพิกัดพิกัดมันต้อง
ดูในแผนในแผน
มุ่งไปทิศที่เจ็ดร้อยแปดสิบเก้ามอส
เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า มันก็น่าจะ
แล้วนั้นเราต้องเราต้องไปทิศตะวัน
น่าจะเป็นทางนี้สิต้องไปตะวัน ตะวันออกเหรอ
ตกอ่ะตะวันตกตอนนู้นเป็นเดี๋ยวตะวันตกมอสถูกละ
โอเค มุ่งหน้าไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่เราต้องมุ่งหน้าไปทางตะวันตกไปทางภูเขาหิมะน่ะ
โอเค ระวังเจอไฮด้านะ ตัวใหญ่ๆ เราจะฆ่ามันใน part ที่แล้ว แต่ว่าวันนี้ก็ขอฝากคนเฝ้าบ้านด้วยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออฟไม่ดีนะไปทางนั้น ผมว่า เราต้องแบบ เออ
ทะเลข้ามภูผานี่
โอเคบางทีเอ้ยเออออฟทำให้มันเป็นการดำน้ำก็ดีนะ ใช่ไหมดำน้ำมันจะไวกว่า
ทำไมผมอ่าได้ละ
โอเค โว้วใต้ทะเลลึกใต้ใต้แม่น้ำ จริงๆอยู่กันแบบเอสกิโมก็ดีนะ
แบบอะไรนะเอสกิโม
เออใช่เอสกิโม
ข้างบนเนี่ยนะ
เออ
ก็ไม่แน่หรอกแต่เราเรือเตรียมมาไงมันคือประเด็นตรงนั้นแหละ
เราพักพิงไม่ได้ เราก็ต้องรีบไปให้ถึง ในคืนเดียว ในหนึ่งวัน ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากเลยเพราะว่ามันค่ำไวมาก กับความเร็วเท่านี้ เราอาจจะต้องคราฟเตียงผมเอาขนแกะมาอยู่ออฟไม่ต้องกลัว
อ่า Genius
อืม
โอ้ยโอ้โหมอสฝูงแกะไง
เฮ้ยโอ้ดูป่านี่ดิ
เฮ้ยผมว่าตรงนี้ไหม
ตรงนี้เลยไหมปักหมุดตรงนี้เลยไหม
โอ้โหนี่แหละ
ไอ้ผมว่าอาจอาจจะ work นะ แล้วเราก็เลี้ยงแกะเลยไงเนี่ยเป็นคอกเลย
เอาตรงนี้แหละสามสองหนึ่งปรับเข้าไป
ปักไปเลยโอเค ไอ้ออฟผมว่าเราจะต้อง craft เตียงไว้ก่อน
อ่า
เพื่อเป็นจุด mark ของเราว่านี่คือบ้านของเราไง
อ่าแล้วเราก็จะเอาตรงนี้ทุ่งเลี้ยงแกะไงมอส
ใช่ ครับเตียงครับเตียงเนี่ยออฟเตียง
แถวนี้มีป่าไม้ด้วย
เนี่ยออฟเตียงเรา
นะ ว้าวสุดยอดไปเลย
ว้าวเฮ้ยเดี๋ยวบ้านเราเป็นอย่างนี้ทั้งหลังเลยเป็นไงมีแค่ประตูบานเดียวอะไรเงี้ย
ประตูไปที่ไหนก็ได้นี่หว่ามอส
ใช่ประตูไปที่ไหนไม่ได้ของโดเรมอนแต่ผมว่ามันจะเจริญเธอละ เปลืองไม้ไหมเนี่ยเปลืองไหมแต่ว่าเราได้ใช้ไง ไอ้หกอันพอดีเลยนะ สำหรับสองคนไงครับ
อ๋อ
เราแบบหลับนอนร่วมกันไง
ความรู้สึกนี้มันอะไรกัน
เฮ้ยบ้านะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าฆ่าอย่าฆ่านะคุณ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เอาล่ะเราจะทำอะไรกันก่อนดี
โอเคผมว่าเราต้องถางหญ้าเพื่อเคลียร์พื้นที่นะ แล้วก็หาเมล็ดด้วยลุยกันแล้วครับ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วเหรอวะ
เขามาแล้วไงมอส
มาแล้วเหรอเราอะ
ชายที่เขาไม่ไปล่าไฮด้ากับเราไงมอส
รู้มันจะเจออะไรกันบ้างเนี่ยฮะ
เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
มาถึงก็หัวแมลงวันเลย
เฮ้ย แมงวันมันอยู่ของมันดีๆมันต้องแมงวัน
เฮ้ย
เนี่ยเราเราได้เราได้ผู้รู้ที่แท้จริงกลับมาแล้วไงมอส
เอ้ยเนี่ยโอ้ย นี่แหละเราเราได้เขาเรียกศูนย์รวมจิตใจไง โอเคงั้นงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะแบ่งหน้าที่กันก่อน เดี๋ยวผมจะทำบ้านให้
อ่า
ออฟจะทำอะไร
ผมไปตัดไม้แล้วกันเพราะมันน่าจะใช้เยอะ
ได้ งั้นงั้นพานกล้องก็เกษตรแล้วกันนะดูการขันแข็งตียากของเขา เฮ้ยนี่นี่รู้ไหมเนี่ยดูดูเนี่ยเราทำอย่างนี้ด้วยนะ นี่ไง
เอ้ย
นี่ไง นี่นะ ลองกดดูลองกดชิปค้างเอาไว้แล้วก็คลิกขวาไง
อ่า อ่าสำหรับมอดดอทเอ้ยไม่ใช่มอดมอดแครี่
เออสำหรับ mod carry on carry on นะแต่ชื่อ mod สำหรับเอ่อ
ไป
mod ทุก mod นะฮะหลังจากจบซีซีซั่นหรือซีรีส์นี้เนี่ยเราจะทำการแปะเอาไว้ให้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะไปโหลดกันมาได้เลยนะ
เอ๊ะ
แต่ว่าช่วงนี้ขอเก็บ mod ไว้ก่อนขอเก็บ mod ไว้ก่อน
ไปด้วย
ถูก อ้าว ว่าไงพาน
<laughs> เอาพาน พานไปโดน
เป็นไร
แล้วทำไมพานโดนหมีตี หมีตีพานเหรอ
โดนหมีฆ่าด้วยมือเปล่า
<laughs> ไปพานฆ่าหมีพานฆ่าหมีเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงเป็นไงเป็นไงนี่ฆ่าลูกมันด้วย
ทำไม พานทำไมอีกจังวะ
โอ้โหไม่นะ ไม่นะอย่าไปทำมัน
ได้เนื้อหมีป่ะพาน
<laughs> เนื้อหมี โอเค
พานน้ำหีจังวะมอด
พานดุร้ายมากกับพาน
เฮ้ย เฮ้ย
เอออย่าอย่า
สเกลสเกลมาสเกลมา
พานมันพานมันมั่วจังวะ เออ
นี่ไง ขโมยของด้วยดูดิ
อย่าพาน ของพี่
นี่ไงซ่ามาก
เฮ้ย
หลับไปเลย
ไอฮาคิเหรอวะ
ฮาคิฮาคิ
ฮาคี
ฮาคิฮาคิ
ฮาคิแห่งราชัน
ยังยัง
ทำไมไม่หยุด
ยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่หยุด
ฮาคีราจัน
เฮ้ยซอมบี้เกิดแล้ว
ไหน
บ้านเสร็จแล้วเนี่ย โอ้
ในที่สุดบ้านเราก็เสร็จเออ
อ้าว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 
อุ้ย
ฮาคีราจันอีกอะ
โอเคเอามาเข้าเรื่องกันด้วยนะแล้วตอนนี้ บ้านของเราก็เสร็จแล้วไง
อ่า
นะทุกคนดูบ้านของเรา
หลังจากทำเป็นชั่วโมงเลยนะ
ใช่นานมากใช้เวลานานมากนะเพื่อบ้านหลังนี้เลยนะ
เนี่ยแล้วก็มีฟาร์มไง
นะ อ่าแล้วก็มีฟาร์ม สิงสารสัตว์มากมายเยอะแยะไปหมดนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีเอ่อฟาร์มข้าวเนี่ยที่ฝีมือของพานกล้องนะ
อ่า
ใช่แล้ว
อ่าพานกล้องทำตรงนี้ส่วนฟาร์มนี่ก็เป็นเอ่อฟาร์มสัตว์นี่เป็นของอ๊อบไมตาลิบัน อ๋อ
อ่า
อ่านะอ๊อบไมตาลิบันส่วนบ้านนี่ก็ของผมเอง
อ่า
อ่า
แบ่งส่วนกันทำแบ่งส่วนกันทำ
แบ่งส่วนกันทำนะครับนี่ก็เสร็จแล้ว โอเคอ๊อฟไอ้วันนี้พานกล้องมาพานกล้องปิดคลิปหน่อยดิ
เฮ้ยไม่เอาไม่ปิด
อ่า
เอ้ย ปิดคลิปหน่อย
ไม่เอา
สำหรับ part หน้าเราจะทำอะไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปของพวกเราด้วยนะครับ
อ่าโอเคแล้วก็เจอกันใหม่ครับ
หยอก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้ย
ฮาคิแห่งราชัน
มายืนดีๆมายืนดีๆ
อุ้ย เอ้ยมันเสีย เอ็ก พี
ฮาคีราชัน
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
เออมาปิดคลิปปิดคลิปมา
เฮ้ยมันเป็นคลิปดีๆผ่าน
ปิดคลิปแล้วเนี่ย